จากนั้นค่ะคุณหนุ่มกรรชัยนะคะก็ได้พูดว่ากระติกเนี่ยตอนนี้เปลี่ยนไปมากแล้วนะจากหน้ามือเนี่ยเป็นหลังมือเลยเมื่อเทียบจากเหตุการณ์เมื่อ3เดือนก่อนก่อนที่กระติกก็จะตอบว่าอยากให้ลองมาเป็นหนูที่โดนคนด่าทั้งประเทศวันนี้เราตั้งสติและตั้งหลักได้จึงปรึกษาที่ปรึกษาทางกฎหมายค่ะ
ค่ะ ค่ะโดยหลังจากนั้นนะคะเมื่อรายการมันสิ้นสุดลงแล้วมันถูกดำเนินไปจนจบแล้วก็แน่นอนว่าพี่ๆสื่อมวลชนของเราก็ต้องไปขอสัมภาษณ์คุณกระติกนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ในช่วงที่ไปรอสัมภาษณ์คุณกระติกแล้วก็ไปลุมล้อมคุณกระติกอยู่เนี่ยปรากฏว่ามีคนใช้เหมือนไลน์ของคุณแตงโม
ไลน์ ค่ะ
โทรเข้ามาหาคุณกระติก
อืม
คุณกระติกก็อยากรู้ไงก็อยากจะเปิดให้ดูเลยว่าเอ้ยเนี่ยใครกันแน่ที่มันมาทำเรื่องแบบนี้นะ
ค่ะ
แต่พอหลังจากรับโทรศัพท์เท่านั้นแหละโอ้ยทุกอย่างกลายเป็นว่ามีปรากฏภาพที่ต้องใช้คำว่าไม่ควรได้เห็นเพราะมันเป็นเรื่องส่วนตัวมากๆเป็นเรื่องที่มันเปิดเผยไม่ได้นะคะฉะนั้นเนี่ยพี่ๆนักข่าวที่อยู่บริเวณนั้นออกมาตัดสินใจว่าจะไม่เปิดเผยเรื่องราวนี้ที่เกิดขึ้นแต่จะเป็นพยานให้ในสิ่งที่มันเกิดขึ้นว่ามันเกิดขึ้นจริงๆคือก็อาจจะมีโมเมนต์อะไรที่มันเปิดเผยไม่ได้เนาะคะเลยมันคือเรื่องส่วนตัวถูกไหม
ค่ะ ค่ะ
แต่ทางนี้เนี่ยชาวเน็ตบางคนก็ได้ตั้งข้อสงสัยนะบอกว่าในเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นนะคะคุณกติกรู้เห็นเป็นใจหรือเปล่า
อืม
เพราะอะไรเพราะว่าทำไมจังหวะมันตรงพอดีกับ
timing มันแบบ
พี่ๆนักข่าวเขามารอสัมภาษณ์อยู่แล้วก็มีการรับมีการเปิดแล้วมันโชว์ตรงนั้นน่ะ
match กันเลย อืม
มันเป็นความจงใจหรือไม่อย่างไรอันนี้ชาวเน็ตเขาตั้งข้อสงสัยเท่านั้นเองนะจนมันเกิดแฮชแท็กขึ้นมาค่ะว่ากระติกกลับมาอีกครั้งในโลกโซเชียลคือทางนี้คือในส่วนของคุณกติกก็ไม่สบายใจเธอก็เลยเดินทางไปแจ้งความแล้ววันนี้นะคะก่อนที่จะเดินทางไปประกอบพิธีของคุณแตงโมเธอก็ไปแจ้งความค่ะที่
ค่ะ กองบังคับการสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี1ค่ะก็มีการไปแจ้งความร้องทุกข์กับคุณตำรวจนะคะให้สืบสวนกรณีนี้แหละที่มีบุคคลปริศนาเนี่ยวิดีโอคอลไลน์มาเลยนะคะหลังไปออกรายการพร้อมส่งภาพลับของแตงโมมาให้ด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ก็ถือว่าคุณกระติกเธอออกมาปกป้องตัวเองอะมุมที่มันเกิดขึ้นนะอะเราไม่รู้ว่าเรื่องนี้มันความจริงมันคือยังไงแต่ในการที่เหมือนมีการคุกคามหรือว่ามันเกิดการเปิดเผยข้อมูลที่มันไม่สมควร
ค่ะ
มันคือความลับมันคือเรื่องของส่วนตัว
ส่วนตัว
มันก็ไม่ควรหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
คือถ้าอยากจะช่วยคุณแตงโมจริงๆอันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวของดิฉันนะก็ควรที่จะส่งเฉพาะสิ่งที่มันเป็นประโยชน์จริงๆ
ค่ะ
เรื่องลับเรื่องส่วนตัวเนี่ยไม่ควร
อืม มันไม่ใช่แล้วมันไม่ได้เหมือนมาทวงความยุติธรรมแล้วอย่างนี้
เหมือนต้องการที่จะเอาชนะอะไรบางอย่าง
อืมค่ะ
ซึ่งมันไม่ถูกเลยนะคะ